สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีนะครับต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะต้องบอกเลยว่ารถที่ผมเอามารีวิววันนี้ฟังก์ชันท่วมๆตอนมือหนึ่งไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่พอเป็นมือสองปุ๊บราคาน่ารักฟังก์ชันเต็มๆเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Nissan Teana 2.0 XL คันนี้เป็นรถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 อย่างที่ผมบอกเลยพอมาเป็นมือสองปุ๊บราคามันน่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับแล้วที่สำคัญสภาพใหม่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
โอเคครับก่อนอื่นเลยเราอยู่ด้านหน้าตัวรถของเจ้า Nissan Teana คันนี้แล้วการดีไซน์ของเขาก็ต้องบอกเลยนะคือมันสวยตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงแล้วแหละแต่มันอาจจะไม่น่ารักมากแต่พอเป็นมือสองราคาสบายกระเป๋าเนี่ยน่ารักมากนะครับอย่างแรกเลยกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมโลโก้ NISSAN ที่สำคัญใต้โลโก้ NISSAN นี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่ จะมีกล้องหน้ารถมาด้วยซึ่งอย่างที่เรารู้เนาะ NISSAN คือเทพเจ้าแห่งกล้อง มันมีกล้องรอบคันเลยกล้อง360องศามันไม่ใช่แค่กล้องมองหลังแล้วนะใครเอาไปนะ ประโยชน์การใช้สอยเนี่ยมันครบมากๆเวลาเดินหน้าถอยหลังเนี้ยมันรู้หมดเลยอะไรอยู่รอบรถเรามากนะครับถัดมานะครับคันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ด้านล่างมีไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะครับตามมาต่อนะครับมาดูกันที่ล้อนะนี่ คันนี้นะครับเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ 17 นะซีรีส์ยางจะเป็น 21555 R17 นะครับสภาพดอกยางผมก็ต้องเรียนแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าเอาไปผมแนะนำนะเอาไปเปลี่ยนใหม่สตาร์ทเริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อความสบายใจนะครับผมไหนๆราคารถมันประหยัดไปมากๆแล้วเนี่ยค่ายางอีกนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกสบายตามมาต่อเลยกระจกมองข้างคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถและมีไฟเลี้ยวให้มาด้วย สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกเลยด้านล่างเห็นไหมกล้องรอบคันกล้องรอบคันบอกเลยกล้องรอบคัน จัดเต็มสเปคแน่นๆล้นๆน่ารักไหมล่ะคันนี้แจ่มสุดๆเลยนะและที่สำคัญนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยดูนะเขามีโครเมียมเดินเห็นไหมรอบเลยมันทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมถัดมานะด้ามจับประตูคันนี้จะเป็นแบบ keyless นะครับสามารถกดล็อกรถและปลดล็อกจากด้ามจับประตูได้เลยหรือจะใช้กุญแจก็ได้นะครับกุญแจเป็นรีโมทสามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยสามารถ นี่นะครับ หารถไม่เจอกดเรียกได้ด้วยนะ <laughs> เจ๋งนะสภาพสีโดยรวมผมบอกก่อนนะคันนี้ก็เท่าที่ผมดูด้วยตานะครับก็คือมันเอาไปแล้วใช้ได้เลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะอาจจะมีแบบ คราบอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะถึงเวลาเดี๋ยวส่งงานให้ลูกค้าเดี๋ยวผมเก็บงานให้รับรองสวยใสรับรองลูกค้าประทับใจแน่นอนเรามาดูกันต่อทางด้านท้ายรถกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ทางด้านท้ายรถของเจ้า Nissan Teana นะถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 แต่ทำไมรู้ไหมครับ มันดูสปอร์ตเข้ากับยุคสมัยยังดูล้ำสมัยในยุคนี้อยู่นะครับดูนะครับการตกแต่งของเขานะครับโครเมียมเดินเห็นไหมครับ นี่พวกแบตต่างๆนะครับ 2.0XL นี่ครับแบต TEANA แบต NISSAN นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยดู การดีไซน์ไฟเลี้ยวของเขาอ่ะมันสวยนะยังไม่ตกรุ่นอ่ะพูดตรงๆมันยังไม่ตกรุ่นเลยด้วยซ้ำและด้านท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยอ่ะ นะมีเซ็นเซอร์ไม่พออ่ะ เมื่อกี้มีกล้องหน้ากล้องข้างแล้วกล้องหลังก็ต้องมีสินี่ไงกล้องหลังเห็นไหมฟังก์ชันล้นๆฟังก์ชันเต็มๆคุ้มสุดๆใช่ไหมลดราคา 400,000 กว่าบาทเนี่ยได้ฟังก์ชันขนาดนี้นะครับคุ้มมากๆเลยนะต่อดีกว่าเดี๋ยวผมขอเปิดฝาท้ายนะครับ ทางด้านท้ายรถผมต้องบอกเลยนะว่านี่นะครับ การเก็บของเขามันแบบใช้คำว่ากว้างขวางนะลึกด้วยนี่ลึกมากนะครับแล้วก็กว้างมากนะครับนี่นะครับ ถือว่า ขนกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆขนถึงก๊อฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ สบายๆเลยนะครับเปิดข้างล่างให้ดูนะครับ ข้างล่างก็จะมียางอะไหล่แม่แรงให้มาครบๆนะ ครบเลยคันนี้เอาไปสบายใจหายห่วงอุปกรณ์เป็นล้ออยู่ครบเลยโอเคนะครับด้านหลังฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างและใหม่ขนาดไหนนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Nissan Teana นะก่อนอื่นเลยถ้าเราขึ้นมาบนรถนะครับกดสตาร์ทรถ โอเค เป็น push start นะเหยียบเบรกกดสตาร์ทเห็นไหมเบาะจะเลื่อนให้เองเป็น welcome seat เข้ามานะครับอย่างแรกนะผมก็ต้องบอกเลยสภาพรถคันนี้สวยงามดูหลักฐานนะครับดูสภาพคอนโซลนะครับลื่นๆไม่มีการเยิ้มนะ ข้างบนนี้เป็นพลาสติกเนาะแต่ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย สภาพสวยๆถัดลงมานี่นะครับเป็นสีเบจตรงนี้จะเป็น soft pad แล้วนะครับ สวยงามเลยมีขอบเงินเดินนะครับ ตรงนี้มีลายไม้ตัดแล้วก็มีเก๊ะหน้าเนาะกว้างขวางนะครับผมถัดมาด้านหน้าของผมพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมทางด้านซ้ายก็เป็นเปลี่ยนคลื่นนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ควบคุมนะตัววิทยุนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดูภายในหน้าปัดนะ ดูระบบต่างๆนะครับ Driver Assistance อะไรพวกนี้ดูได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม ทีนี้ทางด้านขวาเป็นอะไรทางด้านขวาจะเป็น Cruise Control Cruise Control คืออะไร ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ก็คือเวลาที่เราขับรถทางไกลเนี่ยเราสามารถ ล็อกความเร็วไว้ 80 90 100 ว่าไป สามารถยกขาออกจากคันเร่งได้เลยนะ แล้วก็คอยแตะเบรกอย่างเดียวนะเพื่อช่วยเรื่องไม่ให้เราเมื่อยเวลาเราขับรถทางไกลนะครับผม ถัดมาเลยนะ คันนี้นะครับปัดน้ำฝนจะมี rain sensor มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นปัดน้ำฝนจะเป็นออโต้ด้วยนะครับผมไฟหน้าก็มีระบบออโต้มาเช่นกันนะ ตรงกลางนะครับนี่นะครับ เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ความเจ๋งของ NISSAN ผมบอกไปแล้วคือเรื่องอะไรครับ กล้องรอบคันนะเดี๋ยวผมลองให้ดู นี่ เห็นไหมกล้องรอบคันและกล้องด้านหลัง ชัดเจนมากๆนะ ใช้ดีสุดๆเลยครับ ถัดลงมาเลยอย่างที่ผมบอก ตอนเป็นมือหนึ่งมันอาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่พอเป็นมือสองปุ๊บน่ารักทันทีเลยฟังก์ชันเต็มด้วยราคาสบายกระเป๋านะครับแอร์เป็นระบบ dual แยกอุณหภูมินะครับ อิสระซ้ายขวานะ คนนั่งร้อนคนขับหนาว คนขับร้อนคนนั่งหนาวอะไร ปรับแยกกันไปเลย ไม่ต้องยุ่งกันนะครับผม ถัดมาตรงนี้ก็จะมีช่องชาร์จไฟเนาะแล้วก็ อะไรอ่ะ มีช่องเสียบ USB นะครับ มีที่วางแก้วแบบเป็นที่วางแก้วมาเลย 2ตำแหน่ง แล้วก็มีเกียร์มาให้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ถัดมาเลยนะครับ มีที่วางของตรงนี้นะผมวางมือถืออยู่นะพนักเท้าแขนสภาพสวยๆนะครับพอเปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟข้างในนะ โอเค ทางด้านขวานะครับ คันนี้จะให้ม่านหลังมาด้วยนะครับพรีเมียมไหมล่ะ เนี่ยดีมากๆ มี traction control ระบบกันลื่นไถลนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะมีโหมด Eco ด้วยเนาะ เวลาที่เราขับในเมืองนะครับ ใช้งานนะ เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังสูงสุดเนาะ ก็กด Eco ก็ได้ยิ่งประหยัดน้ำมันเข้าไปใหญ่นะครับ คันนี้กระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็นี่นะครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่ออโต้1ฝั่งก็คือฝั่งคนขับนะ ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับผม โอเคนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าความปลอดภัยก็มีแอร์แบ็กให้มาเนาะ ทั้งด้านหน้าทั้งปีกเบาะด้านข้างอะไรเงี้ยครับ ให้มาครบครันนะ ความปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังให้ดูว่าเจ้าคันนี้นั่งสบายขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ มาขึ้นข้างหลังกันดีกว่า โอเค อ๋อ ตอนนี้ผมขึ้นมานั่งข้างหลังแล้วนะครับผมนี่ข้างหลังมีไฟนะขออนุญาตเปิดให้สว่างหน่อยน่าจะได้สวยใสนะครับผมสภาพเบาะหลังนะครับผมบอกเลยว่าเบาะเนี่ยนุ่มมาก สวยใสไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีคราบใดๆนะด้านหลังให้แอร์หลังมาด้วยบอกแล้ว มือสองราคาสบายกระเป๋าฟังก์ชันจัดเต็มที่สำคัญผมบอกแล้วด้านหลังมีม่านด้วยเนาะแล้วก็ที่เบาะมี ISOFIX นะสำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยมาให้นะครับตรงกลางก็จะมีพนักเท้าแขน พนักเท้าแขนก็จะมีที่วางแก้ว2ตำแหน่งเนาะก็โอเคมากๆขอโทษนะผมดึงเสื้อบ่อยมากๆเพราะว่ากลัวไมค์มันมาติดคอ <laughs> โอเคนะฟังก์ชันด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพห้องเครื่องแล้วก็ไปดูกันว่าเจ้าโครงสร้างรถคันนี้ราคาถูกแล้วเนี่ยโครงสร้างเดิมหรือเปล่าเดิมหรือโดนตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องของเจ้า Nissan Teana นะก่อนอื่นผมขอชื่นชมเลย ฝากระโปรงให้โช้คฝากระโปรงมาแล้วสะดวกสบายสุดๆนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 136 แรงม้านะครับโอเคขอดูโครงสร้างให้แป๊บนึงนะ อ๋อมาดูนี่มาดูตามมาเลย น็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะคันไข่นะแต่ว่าไม่เกิดอุบัติเหตุมานะครับเพราะว่าดูนะครับซิลิโคนไล่มาเลยกับรูกลมนี่รูกลมรูกลมเนี่ยผมเปิดให้ดูรูกลมนี่นะครับรูกลมนะตัวหนังสือที่ฉนวนกันความร้อนยังอยู่รูกลมนี่ ดูนี่ดูนี่สติกเกอร์ เห็นไหมมก12เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะไล่มาไล่มาไล่มานี่ไล่มานี่ ดูไล่มาไล่มา รูกลมนะครับโอเค ด้านหน้าก็น็อตเนาะ นี่ น็อตสวยๆไม่เคยถูกแกะนี่รูในนี้เห็นอยู่กลมๆชัดๆนะ เพราะฉะนั้นข้างหน้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับผมคันนี้สวยๆเลยดูนู่นแต้มสีจากโรงงานข้างใน อยู่ครบๆตามหัวน็อตเห็นไหมสวยๆไหม สวยไหม สวยๆนะคันนี้โอเคเลยนะด้านหน้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมโอเคตามมาต่อเลยมาดูโครงสร้างนะครับฝั่งประตูคนขับกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงให้ดูแป๊บนึงนะครับ โอเคมา ไล่ขึ้นมาเลย ตามมาเลยนี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังนะคันนี้นะโครงสร้างด้านหน้าเดิมแน่นอนนะครับผม ต่อเลยอ่ะเข้ามาดูน็อตประตูหลัง เห็นไหมไม่เคยถูกขันทางข้างบนและไล่ลงไปถึงข้างล่าง เห็นไหม ดูนี่สติกเกอร์ อยู่ครบ ต่อเลยมาประตูบานหลังฝั่งคนขับนะครับ มา นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมคมชัดชัดกลมดิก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 ดิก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  สวยๆเลยเห็นไหมเชื่อผมยังสวย นะ มันสวยขนาดนี้เนาะอย่างที่ผมบอกฝาท้ายสามารถเปิดด้วยกุญแจได้นะ เห็นไหมง่ายดายมากๆนะครับโอเคเข้ามาดูกันดูอะไรได้บ้างนะมันปิดไว้หมดเลยนะ โอเคดูนี่แล้วกันดูรางน้ำ เม็ดอาร์ครางน้ำกลมๆนะไล่ไปเลยเห็นไหม สวยๆเลยนะทางด้านซ้ายก็ไม่พอไปดูทางด้านขวาด้วยมา นี่นะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะทุกจุด นะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวผมไล่ซิลิโคน ไล่ไปซิลิโคนไล่ไปไล่ไป ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมารูกลมๆชัดๆรูกลมๆชัดๆนะครับขอดูตรงกลางนี่มาดูตรงกลาง ขออนุญาตจิกให้ดูนะครับ รอยชัดไหม ชัดๆนะคันนี้เดิมๆนะครับผมโอเคไปต่อกันซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะผมบอกเสมอนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคาลูกค้าสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับตามมาต่อเลยดีกว่าประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารนะ แน่นวัสดุดีวัสดุดีแน่นปักมา นี่นะครับเข้ามาดูเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับคมๆชัดๆคันนี้ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะกลมดิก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  ดิกกลมดิกทุกรูนะครับผมสวยสุดๆประตูบานสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันนะครับ เราใส่กันมาทั้งคันแล้วนะมาดูกันว่าคันนี้จะเป็นไงบ้าง แน่นโอเค มาเข้ามาเลย เม็ดอาร์คไล่ขึ้นมาเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับเห็นไหมกลมดิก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 นะ โอเคโครงสร้างคันนี้เดิมทั้งคันเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือทดลองขับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับว่าเจ้าคันนี้ขับดีขนาดไหนปะ โอเคครับไปทดลองขับกันนะเนี่ยในหน้าจอคันนี้แบบเมนูเยอะมากมีแบบระบบเตือนออกนอกเลนmoving เวลาที่เราถอยนะให้ส่งสัญญาณเตือนอะไรเงี้ยครับถ้ามีอะไรมาขวางแล้วนะ set up อะไรเนี่ยไฟห้องโดยสารปรับได้เยอะมากฟังก์ชันเขาเต็มอ่ะพูดตรงๆนะ โอเคเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 172,130 กิโลเมตร จดทะเบียนปี 2014 เนาะรถ 7 ปี ตกปีละ 20,000 กว่าโลวันละไม่ถึง100โลก็เป็นการใช้งานทั่วไปเนาะรถใช้งานอ่ะเนาะเรื่องปกตินะครับ รถใช้งานสิถึงจะเป็นรถปกตินะถ้าเลขไมล์มันน้อยก็ อาจจะแปลกๆได้เนาะโอเคไปทดลองขับเกียร์ออโต้ NISSAN พวงมาลัยบอกเลยพวงมาลัยไม่หนักเลยพวงมาลัยเบาขับง่ายมาก นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะคันนี้นะเป็นมือสองนะครับตอนออกมือหนึ่งอาจจะไม่น่ารักหรอกพอเป็นมือสองปุ๊บราคาสบายเลยฟังก์ชันก็เต็มเต็มเนี่ยครับ เมื่อกี้เราขึ้นเนินมาแล้วเนาะก็ไม่มีเสียงอะไรนะคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับผม ขออีกเนินนะครับผม ช่วงล่างดีนะ ดู comfort เนาะไม่ใช่ถามตากล้องผมใช่ไหมรู้สึกไหม ช่วงล่างเขา comfort มากเลยนะแบบ ใช้ดีใช้ดีครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะผมบอกเลยนะครับผม โอเค วงเลี้ยวก็ถือว่าโอเคนะ เป็นรถที่ขับง่ายนะคุณผู้หญิงเอาไปใช้นะครับสบายใจหายห่วงนะเป็นรถที่ประหยัดไปแล้วเยอะๆเลยนะพอเป็นมือสองนะครับผม ก็ถือว่า คุ้มอ่ะเอาไปยังไงก็คุ้มเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปราคาและโปรโมชั่นให้ฟังด้านล่างนะครับตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคันนี้สวยฟังก์ชันเต็มและที่สำคัญนะอย่างที่ผมบอกเป็นรถมือสองแล้วราคาน่ารักมากๆน่าใช้กว่าตอนเป็นมือหนึ่งนะครับผมขอย้ำอีกทีนะรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Nissan Teana 2.0 XL คันนี้เป็นรถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 นะครับ ราคาผมขายเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับ สบายกระเป๋าประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะใครหารุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยรีบเลยนะครับก่อนหน้านี้เอาสีบอลรีวิวนะไปแล้วเหลือคันนี้นะครับผมการรับประกันจากวิสารออโต้คาร์นะครับเรารับประกันให้ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเอากันไปเลยสบายใจกันหายห่วงนะครับแล้วก็นะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.89% ตลอดอายุสัญญาเลยอะจัดไปเต็มๆที่สำคัญนะครับลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะผมบอกเลยเรามีไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวผมจะเอารถดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.